ความรู้เกี่ยวกับมุมมอง
อืม
ปลดล็อกตัวเองแล้วก็เรื่องที่ติดคือน่าจะเป็น
ค่ะ
marketing
อืม สวัสดีค่ะค่ะคุณพี่ชื่ออะไรคะ
ครับสวัสดีครับ ชื่อวุฒิครับ ชื่อธนกรครับ
คุณวุฒินะคะคุณวุฒิอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นอยู่แล้วหรือเปล่าคะ
ใช่ครับอยู่ขอนแก่น
อ๋อตอนนี้ทำอะไรมาแล้วคะธุรกิจที่ทำอยู่ตอนนี้
ก็มีทำอสังหาครับทำบ้านขาย
อ๋อ อ๋อตอนนี้คือทำบ้านขายคือสร้างบ้านขายอยู่แล้วอยู่ในวงการนี้อยู่แล้ว
ใช่ครับแล้วก็ประมูลบังคับคดีบ้านเช่า
อ๋อคือมีความรู้ด้านอสังหาอยู่แล้ว
ครับผม
แล้วหลังจากเรียนไป1 วันนี้เป็นยังไงบ้างคะได้ต่อยอดกับธุรกิจที่ทำอยู่ไหม
ก็ได้เกี่ยวกับมุมมอง
อืม
ปลดล็อกตัวเองแล้วก็เรื่องที่ติดคือน่าจะเป็น
ค่ะ
marketing
อืม
ก็จะได้ในส่วนนี้
ค่ะโอเคยินดีเลยแล้วก็อยากจะฝากอะไรกับเพื่อนๆที่อยากจะมาเรียนบ้างอะคะ
อยากจะฝากกับเพื่อนๆนะครับว่ามาเรียนคอร์สนี้
ค่ะ
คนที่มีความรู้และไม่มีความรู้ก็จะได้ปลดล็อกในสิ่งที่เราไม่รู้นะครับ มันจะทำให้เราก้าวกระโดดไปครับผม
อืม โอเคยินดีค่ะยังไงก็ขอบคุณคุณวุฒินะคะที่สละเวลามาเรียนกับเราในวันนี้นะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับผม